มีเองสองคนเนี่ยที่พี่สตรีมมาแล้วมีคนดูเนี่ยมีเองสองคนเนี่ยแหละ เอาไงเอาไงหัวแคนกับ ของแท้ เอาไง เอาไงหัวไป เจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่า เอาแล้วของแท้โดนของแท้โดนเอาไงจังหวะนี้ ปั๊มยาครับปั๊มยา ของแท้จะเอายังไง จะจบเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะแพ้ เอาก็เอาดิ เอาจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้เอาไง จังหวะนี้โอ้เรียบร้อย โดนหัวเคน GWX หัวไปตาแรกนะครับฟู ครับฟูปะต้องครับฟูไหม เดี๋ยวพี่จะเอาตานี้ไปลงคลิปนะเว้ย เล่นตึงเล่นตึง พี่จะไปลงยูทูบนะเว้ย เอาบักหรือเปล่าแดงไม่ตายอะบักหรือเปล่า เอาครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ เอาไง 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 เอาไงเอาไง เอาดิ โอ้มันจัดมันจัด โอ้เรียบร้อยโดนของแท้ไปครับ1 เท่า นี่มีแอคก็แอคก่อนเล่นนะ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาไง เอาไง เอา2 เม็ด เรียบร้อยหรือเปล่า หัวไม่ตายครับ จังหวะนี้ 57 ปั๊มยาครับ ต่างคนต่างปั๊มยาเลย จังหวะนี้ อ้าว ของแท้บอกจะหนีไปไหน โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โดนหัวแขน เรียบร้อย เรียบร้อย อ้าว ตอนนี้สกอร์ 2-1 ละ เอาไงต่อ ของเท่จะมาตีเสมอ 2-2 ได้หรือเปล่า มาดูกัน เอาแดงไม่ตายครับ โดนของแท้ไป แดงไม่ตายเมื่อกี้ แดงเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่ตายได้ไง โดนเสมอไปเลย 2-2 จังหวะนี้เอาไง ของแท้ ของแท้มัวแต่พิมพ์หรือเปล่า ไม่เล่นแล้วจังหวะนี้พิมพ์อย่างเดียว จังหวะนี้เอาไงครับ 2 เท่าแล้ว ใครจะเป็นคนนำ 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 ไข่แดง โอ้โห เรียบร้อย โดนของแท้ไป 3-2 จะเป็นเหมือนตาที่แล้วหรือเปล่าครับ จะ 7-2 หรือว่า 7-3 จะเป็นเหมือนตาที่แล้วเปล่าใครจะชนะ เอาแล้ว อายุ13เจออายุ14นะครับ โอ้โห แดงไปเม็ดนึง อายุแค่นี้จริงกันปะเนี่ย อายุแค่นี้จริงปะเนี่ย13 14เนี่ย ไปเอาไง ไปเอาไงโอ้โหเรียบร้อย โดนหัวแคนเก็บไป ตีเสมอได้ครับ 3-3แปลกๆเอาแปลกๆแบบ เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เอาไง เอาไงเอาไงโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหนอนเลย ขิงจ้ะ 4-3 เอาแล้วเจอตัวแล้วเอาเลยหรือเปล่า เอาเลยโหแม่งสุดทุกที่จริงว่ะสองคนเนี่ย เอานั่งยอง เอาอะไรอ่ะ เอา คืออะไรอ่ะ เอา ตายได้ไงอ่ะโดย airdrop ทับเหรอ โดย airdrop ทับเหรอ เอาไง เอาไง เมื่อกี้ด้วยอันดับทับนะทุกคน หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าว อ้าว โอ้เรียบร้อย เกือบตาย เกือบตายครับ หมวกหายเลย ดูดิ ทำยากเลยนะ เอาเลยหรือเปล่า เอาเลยหรือเปล่า ใครจะได้แต้มนี้ไปครับ ใครจะได้แต้มนี้ไป เอา โอ้ เรียบร้อย จะตีตื้นได้หรือเปล่า ตีตื้นได้หรือเปล่า แค่นั้นแหละ จะ5 เท่าหรือ 7-4 หรือ 7-5 สูสีกันจริงๆนะครับ แปลกๆอย่าแปลกๆ เอาไง หัวแคนจะตีเสมอได้หรือเปล่า เอ้าเรียบร้อย ตีเสมอ โอ้โห เหมือนของแท้จะหลุด ไปแล้ว แบบ เอ้าตีเสมอได้ไงอะไรเงี้ย ก็ดูได้ที่สตรีม เพจlove_onetingนะครับ ก็มาดูกันได้ข้างห้องไฮไลท์ โดเนท10 บาทขึ้นจอครับ พร้อม เพิ่มเพื่อนแล้วก็ เชิญ2 ตา มาดูกันดีกว่า ใครจะชนะไปตานี้ อ้าวผิดทางเลยเราจะเล่นไงอ่ะ มาเลย เล่นมุมแคบนะ อ้าวเรียบร้อย วิ่งชนกันจะเป็นไง เอ้า เอ้า โอ้โหต่างคนต่างแบบ ปิดชิดมากอะ เอา จะตายวงหรือเปล่า เอาจะตายเนี่ยหัวแคนจะตายหรือเปล่า อ้าวเรียบร้อย หัวแตกหรือเปล่า หัวแตกปะ เมื่อกี้หัวปะ อ๋อแดง โอ้โหเอาแล้ว แบบสูสีกันจัดเลยอ่ะนี่ขนาดอายุ13 14เนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอา2 เมตร เอาไงโอ้เรียบร้อย7-5จบสกอร์ไปที่7-5นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เต็มที่เฟซทุกวันนะครับ ทุกวัน3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ประมาณนี้